ในช่วงห้านาทีแรกของวัน เป็นนาทีเพชรที่สำคัญมาก คุณควรใช้เวลาช่วงนี้ในการวางจิตให้อยู่ในพื้นที่ของความสำนึกรู้คุณ กตัญญู และผาสุก โดยเริ่มตั้งแต่คุณรู้สึกตัว ฝึกตัวเองให้คำแรกที่คุณมีสตินึกขึ้นในห้วงความคิด คือคำว่า ขอบคุณ นึกด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุด จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ทำกี่รอบก็ได้ เท่าที่คุณรู้สึกเบาสบาย จากนั้นให้ฟังเสียงขอบคุณในคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการตามไปด้วย หากคุณมีเวลาไม่มากพอในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้ไป พร้อมๆกับการอาบน้ำ ทำภารกิจของคุณ ด้วยการระลึกจิตตามคำกล่าวนี้ทุกถ้อยคำ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉันที่มองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ได้รับฟังเสียงภายนอกและภายในของตัวฉันเองอย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สัจจะวาจานำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันได้หยิบจับทำงานทุกอย่างได้อย่างต้องการ ขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่แข็งแรงมั่นคงนำพาฉันไปยังทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉันที่ทรงภูมิปัญญา ซ่อมแซม และเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ถึงตรงนี้คุณสามารถลุกขึ้นมาเตรียมทำภารกิจส่วนตัวได้แล้วค่ะ ขอบคุณที่นอนอันอบอุ่นของฉัน ขอบคุณห้องนอนอันปลอดภัยและเติมพลังให้ฉันอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณชีวิตฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ขอบคุณห้องน้ำอันสะดวกสะอาดของฉัน ขอบคุณไฟฟ้าน้ำประปาที่ฉันเปิดใช้งานได้ดั่งเนรมิต ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกเงินพันล้านของฉันที่ทำให้ฉันได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ถึงตรงนี้คุณสามารถฟังต่อในขณะเดินทางได้นะคะ ขอบคุณวันอันวิเศษวันนี้ของฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องจากทั้งพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันร่ำรวยมั่งคั่งฐานะมั่นคงขึ้นทุกวันตลอดชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากครุผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากจักรวาลทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันดำรงกายจิตและวิญญาณในพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สัมผัสกับความเมตตาของเพื่อนมนุษย์ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับไอเดียพันล้านจากจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้อยู่ในเส้นทางภารกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้นำพรสวรรค์อันเลอค่าออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมกับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลลำเลียงสู่ชีวิตฉันตลอดชีวิต ขอบคุณพ่อและแม่ของฉันที่มอบกายอันทรงคุณค่าทรงพลังให้ฉัน ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูรุทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดให้ฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณลูกค้ามหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันอย่างสูงสุด ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีมาตลอดทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคตตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลกพ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังต้นกำเนิดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งรักอันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณ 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 ขอร่วมเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่ยอดเยี่ยมและทรงคุณค่าของคุณค่ะ ปรินแก้ววัชรพล ดับเบิลยู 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 ดอท มาสเตอร์ปริน ดอท คอม